สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้นะมารีวิวจะเป็นคาตานะโคชิราเอะนะครับเป็นงานพรีเมียมเนาะของทางคุไกริวนะครับโอเค วันนี้ก็มารีวิวให้ดู 1 เล่มนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวนี้เนาะขนาดความยาวอยู่ที่ 103 เซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวพรีเมียมนะ เริ่มจากฝักดาบก่อนนะครับฝักดาบตัวนี้นะครับทำจากไม้แท้เนาะทำจากไม้แท้แล้วก็ทำสีดำเงานะครับติดเขาควาย 3 จุดนะมีท้าย กันกระแทกท้ายฝัก 1 จุดเนาะ สะดือร้อยเชือก 1 จุดนะครับแล้วก็ปากฝักอีก 1 จุดนะครับตัวนี้ แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนนะครับเป็นหนังกระเบนแท้ตัวนี้นะ นี่เห็นไหมหนังกระเบนแท้นะครับเคลือบด้วยเรซิน สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เชือกกันฝักนะครับสเกโอนะครับจะเป็นสีดำเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้ นี่เลยเนาะส่วนด้ามจับนะครับด้ามจับยาวอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนะครับทำจากไม้หุ้มด้วยหนังนะครับ หุ้มด้วยหนังเนาะ หุ้มด้วยหนังสีดำนะครับแล้วก็มีหนังกระเบนแท้สีดำเหมือนกันข้างในเนาะตอกสองหมุดไม้ไผ่ แบบนี้เลย สวยงามนะครับต่อไปนะครับชุด fitting นะครับชุด fitting จะเป็นงาน3กษัตริย์นะครับเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองทองแดงเงินนะครับ นี่เลยเนาะ สวยงามนะเป็นเซตเดียวกันทั้งหมดเลย นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวเห็นไหม งานละเอียดงานสวยเลย ที่สำคัญนะครับซื้อบาแบบนี้ไม่เจ็บมือ จับแล้วไม่เจ็บมือนะเมื่อกี้จับตอนชักดาบออกมาสนุกมาก โอเคต่อไปเรามาดูใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้จะเป็น T10 นะครับเป็น T10 นะครับฮาร์มอนแท้เป็นฮาร์มอน X นะครับฮาร์มอน X ขัดขุ่นนะหรือว่าฮาร์มอนเขามังกรนะครับ เห็นหรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นฮาร์มอนเขามังกรขัดขุ่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสันดาบจะเป็นสันอุกกาบาตนะ สันดาบอุกกาบาตนะครับแบบนี้นะเป็นคลื่นคลื่นแบบนี้ เห็นไหม มี texture มากเลยนะครับใบดาบมี texture สวยงาม สวยงาม นี่สวยงามนะครับมี texture เปิดคม 100% นะครับปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับสันหนาอยู่ที่ 8 มิลเนาะ นี่เลยนะครับเปิดคม 100% คมกริบๆแน่นอนตัวนี้ สวยๆเลย นี่เลยนะครับส่วนราคาตัวนี้นะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 13,900 บาทนะ 13,900 บาทเนาะจากราคาปกติ 15,500 นะจากราคาปกติ 15,500 เหลือ 13,900 บาทเท่านั้นนะครับของแถมที่จะได้นะก็จะมีกล่องนะครับตามมาดู ของแถมที่จะได้นะก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีกล่องนะครับมีกล่องเนาะมีน้ำมันนะครับเป็นชุดทำความสะอาดให้แบบนี้เป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีใบ cer นะครับใบ cer ของทุกคาคุไกริวเนาะแล้วก็มีถุงผ้าแพรนะครับถุงผ้าแพรสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็มีชั้นวางผมแถมชั้นวางให้อีก ชั้นวางมังกร ชั้นวางกิเลนนะครับตัวนี้ ผมแถมชั้นวางกิเลนให้อีกตัวหนึ่ง นะครับเอาไปวางดาบเท่ๆเลยนะครับเข้าเซตเลยเข้ากับเซตตัวนี้เลยนะครับในราคา 13,900 บาทเท่านั้นได้ทั้งหมดนี้เลย ได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ 13,900 บาทเท่านั้นได้ดาบตัวพรีเมียมนะครับชั้นวางกิเลนนะครับชุดทำความสะอาดถุงผ้าแล้วก็ใบ cer และก็กล่องเก็บดาบให้ด้วยนะครับ 13,500 บาทเท่านั้นใครสนใจใครอยากได้นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับมีเล่มเดียวเท่านั้นย้ำนะครับว่าตัวนี้มีแค่เล่มเดียวเท่านั้นนะครับนะใครสนใจใครอยากได้รีบจับจองกันเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ